รถถัง เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ยังคงได้รับความนิยมและมีการใช้งานในหลายประเทศทั่วโลกแม้ว่าจะมีการพัฒนารถถังรุ่นใหม่ออกมาอย่างต่อเนื่องแต่ความทนทานความง่ายต่อการซ่อมบำรุงและราคาที่เหมาะสมทำให้ เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส ยังคงเป็นกำลังหลักในกองทัพหลายแห่งโดยเฉพาะในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงประเทศไทยรถถังรุ่นนี้ผ่านการปรับปรุงหลายด้านทั้งระบบยิงระบบควบคุมการยิงและเกราะเสริมเพื่อให้เหมาะกับสนามรบในยุคปัจจุบันในรีวิวนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับ เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส แบบเจาะลึกทุกมิติ เริ่มกันที่ขุมพลังของ เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส รถถังรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล Continental เอ วี ดี เอส หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ถึงสอง วี สิบสอง ขนาด ยี่สิบเก้าจุดสาม ลิตรกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านเกียร์เอลเซน ซี ดี แปดห้าศูนย์ถึงหก เอ รถถังสามารถวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรความแข็งแกร่งของเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนของรถถังรุ่นนี้ถือว่าทนทานมากๆแม้จะใช้งานในพื้นที่ภูเขาหรือทะเลทราย จุดเด่นสำคัญอีกอย่างของ เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส คือระบบควบคุมการยิงที่ได้รับการปรับปรุงให้ทันสมัยขึ้นโดยติดตั้งกล้องเล็งแบบ Thermal Sight หรือ ที ที เอส Tank Thermal Sight ทำให้สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในเวลากลางคืนหรือในสภาพอากาศเลวร้ายปืนใหญ่หลักของ เอ็มหกสิบเอสาม เป็นปืนขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรแบบ เอ็มหกสิบแปด Rifle Gun ซึ่งมีความแม่นยำสูงและสามารถใช้กระสุนได้หลากหลายประเภททั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนระเบิดแรงสูงหรือกระสุนระเบิดแบบต่อต้านบุคคล สำหรับระบบป้องกันตัวรถถัง เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส ใช้เกราะเหล็กหนาสามารถป้องกันกระสุนปืนกลหนักและกระสุนปืนใหญ่ขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากนี้ในหลายประเทศยังมีการติดตั้งเกราะเสริมแบบ เอ เอ Explosive Reactive Armor เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันกระสุนเจาะเกราะและหัวรบต่อต้านรถถังอีกทั้งยังมีระบบปล่อยควันเพื่อพรางตัวเมื่ออยู่ในสนามรบ ในส่วนของลูกเรือรถถัง เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส มีลูกเรือทั้งหมด สี่ นายประกอบด้วยผู้บังคับการรถถังพลปืนพลโหลดกระสุนและพลขับทุกตำแหน่งได้รับการจัดสรรพื้นที่ภายในตัวถังอย่างเหมาะสมเพื่อให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างสะดวกแม้ในสภาพการรบที่ยากลำบาก แม้ว่ารถถัง เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส จะไม่ได้มีความทันสมัยเทียบเท่ารถถังรุ่นใหม่ๆอย่าง Leopard สอง หรือ เอ็ม หนึ่ง Abrams แต่ข้อได้เปรียบที่สำคัญคือความเรียบง่ายในการดูแลรักษาชิ้นส่วนอะไหล่สามารถหาได้ง่ายในตลาดและกองทัพส่วนใหญ่มีความเชี่ยวชาญในการบำรุงรักษาทำให้สามารถใช้งานได้ต่อเนื่องโดยไม่ต้องกังวลเรื่องต้นทุน ในมุมมองโดยรวม เอ็มหกสิบเอสาม ทีทีเอส ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าอย่างยิ่งสำหรับประเทศที่ต้องการรถถังหลักในราคาที่เหมาะสมพร้อมทั้งยังสามารถเสริมสมรรถนะเพิ่มเติมได้ตามต้องการไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งระบบควบคุมการยิงใหม่ๆระบบป้องกันตัวแบบ Active Protection System หรือการเสริมเกราะยุคใหม่ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวนี้ผ่านช่องนารีวิวช่องของเรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับรถยนต์รถถังอากาศยานและอาวุธยุทโธปกรณ์ทั่วโลกหากคุณชอบเนื้อหาในวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องนารีวิวแล้วพบกันใหม่ในรีวิวถัดไปครับ